ความเดิมตอนที่แล้ว
เจ้าว่าเหมือนไหม
แต่ว่าผมว่ามันเหมือนอะไร
เหมือนอะไรหรือ
<coughs> ผมพูดได้นี่
นิดนึง
ที่เขาเล่ร่อน
ไปซะไป ไปไปไปซะไป
<laughs> โรแมนช่วยผมดาวมาเหอะผมโดนทำลายโรแมนครับ โรแมนครับช่วยผมด้วยครับผมโดนทำลาย เอ้ย ช่วยด้วยช่วยผมด้วยผมโดนเขียวเขียวเสือเขียวจะฆ่าผมนี่แหละ
เออท่าน เป็นอะไรนะท่าน
เสือเขียวเขาจะฆ่าผม อย่าทำลายผมเลยผมผู้บริสุทธิ์นี่นะ
เป็นอะไรกันเหรอครับ
เขาจะฆ่าผมเขาจะฆ่าผมเขาจะฆ่าผม
ต อนอ่ะ แกจะพาไปทำสวน
ไม่ไปครับไม่ไปครับผมไม่ไป
เอ้ยอย่าเสียงดังสิ
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เสียงดังข้าจะพาไปเดินเล่น
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ข้าจะพาไปเดินเล่นเงียบๆหน่อย
ช่วยผมด้วยเว้ยช่วยด้วย
สำเนียงเขาเหมือน
ช่วยด้วยครับผม
บ้านข้าเลยนะ
ช่วยด้วยครับ
โอ้อย่าเสียงดัง
ผมจะโดนขาผมจะโดนขาช่วยผมเด้ง
ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าจะพาไปเดินเล่นเฮ้ย
ผมจะโดนขา ผมไม่ไป ผมไม่ไปหรอก ช่วยด้วย ไปแล้ว อย่าตามผมผมไม่ไป ไปแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ดำลูกพ่อไปลูกพ่อ ไอ้ดำไปลูกพ่ออุ้ย